ท่านผู้ชมครับไก่ย่างอย่างนี้เนี่ยเตาที่ใช้ย่างไก่ตามร้านอาหารทั่วไป ทั้งเปลืองถ่านก็เปลืองเสียความร้อนไปโดยเปล่าประโยชน์ก็เสีย จากจุดนี้เองทำให้กลุ่มนักเรียนที่วิทยาลัยการอาชีพจอมทอง เขาได้ใช้ความคิดแล้วก็ประดิษฐ์ตู้อบไก่หมุนแบบประหยัดพลังงานขึ้นมา เราไปดูกันครับ
ยังไงยังไงผมก็ยังเชื่อสุภาษิตโบราณที่เขาบอก10ปากว่าไม่เท่ากระตาเห็นและ10ตาเห็นก็ไม่เท่ามือคลำผมเลยต้องอาสาพาคุณผู้ชมมาพิสูจน์ให้เห็นกันจะๆไปเลยที่วิทยาลัยการอาชีพจอมทองใกล้ๆทางขึ้นดอยอินทนนท์เพราะได้ยินมาว่าน้องๆเขามีฝีมือในการทำตู้อบไก่สงสัยกะเปิดร้านขายไก่ย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยละครับเนี่ย
ที่เราคือที่จะสร้างตู้นี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าอำเภอจอมทองเนี่ยเป็นอำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวนักหลายตีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองข้างทางก็จะมีแบบ การค้าขายครับอย่างเช่นแบบขายส้มตำ แล้วก็ที่เราไปหันก็คือการขายไก่หมุนเนี่ยนะครับ การขายไก่หมุนนี่ตามที่เจ้าบ้านทำทั่วไปนี่มันจะเป็นเตาแบบว่า คือเป็นเตาที่ก่อขึ้นมาเฉยๆแล้วเอาไก่ไว้ด้านบน เพราะฉะนั้นเนี่ยความร้อนจะสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ใช้ถ่านเนี่ยหนักครับ แล้วก็ไก่ที่ออกมาเนี่ย ด้านนอกสุกแต่ด้านในบ่สุกครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำตัวนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นการลดพลังงาน แล้วก็ลดต้นทุนในการผลิตลง
ว้าวดูท่าทางจะลดต้นทุนการผลิตตู้นี้ไปได้เยอะเลยล่ะครับเพราะน้องๆเขานำความรู้ที่ได้จากการเรียนมาประยุกต์ใช้ร่วมกันทั้งอะไหล่รถและวงจรไฟฟ้าจึงถูกนำมารีไซเคิลให้สามารถใช้งานต่างๆได้อีกครั้ง อย่างเช่นรอกสเตอร์ของรถจักรยานและรถมอเตอร์ไซค์ก็เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ไก่ในตู้นี้ไม่หยุดนิ่งแต่วิ่งได้ตลอดเวลาอย่างนี้ไงล่ะครับ ส่วนแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็ใช้การควบคุมการหมุนของไก่ในตู้ให้ไก่ทุกตัวสุกทั่วถึงกัน จะหมุนเร็วหรือหมุนช้าก็เลือกได้ตามความต้องการนอกจากนี้นะครับเขายังออกแบบให้ใช้กับไฟบ้านหรือหากไม่มีปลั๊กไฟก็เปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่ได้เช่นกันนะครับ ส่วนความร้อนที่ทำให้ไก่ในตู้สุกน่ากินอย่างนี้ไม่ได้มาจากพลังงานไฟฟ้าเลยนะครับแต่เป็นความร้อนจากเตาถ่านที่ใช้กันทั่วไปน้องๆเขากระซิบว่าแค่สร้างตู้ครอบกักเก็บความร้อนยังไม่พอนะครับภายในต้องบุด้วยใยแก้วแล้วทำช่องปิดเปิดอีกสักหน่อยช่วยให้อากาศเข้าไปไฟในเตาก็ติดได้ตลอดเวลาแล้วล่ะครับ ในเมื่อเก็บความร้อนได้ดีขนาดนี้ลองเปรียบเทียบให้เห็นกันไปเลยได้ไหมครับว่าตู้อบไก่ใบนี้กับเตาย่างไก่ทั่วไป แบบไหนจะประหยัดเชื้อเพลิงได้มากกว่ากัน
คือเราใช้ถ่านประมาณ 1 กิโลกรัม อบไก่ได้ 7 ตัวใช้เวลา 40 ถึง 50 นาทีครับ เทียบกันแล้วครับ ของเขาใช้ ตก ครั้งหนึ่งประมาณ 4-5 กิโลกรัมครับ เพราะเป็นครึ่งกระสอบเลยครับ ตามที่ทั่วไปครับ เขาย่าง7ตัว เราย่าง7ตัว เขาใช้ถ่านประมาณ 4-5 กิโลกรัม แต่เราใช้เพียง 1 กิโลกรัมครับ
น่าคิดเหมือนกันนะครับ เพราะตู้อบไก่ของน้องๆ เขาใช้ถ่านเพียง 1 กิโลกรัม ก็สามารถอบไก่ได้ถึง 7 ตัว แต่ลองคิดคำนวณแทนร้านขายไก่ย่างทั่วไป ซึ่งในแต่ละวันเขาต้องย่างไก่เป็นสิบๆตัว ก็คงต้องใช้ถ่านวันละหลายสิบกิโลทีเดียว ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ว่าในอนาคตพลังงานหมุนเวียนอย่างต้นไม้ อาจจะโตไม่ทันให้พวกเรานำมาทำถ่านก็ได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับไก่ที่ได้จากตู้อบไก่หมุนของวิทยาลัยการอาชีพจอมทองเนี่ยนะครับ ทั้งสุก สะอาดและก็ถูกหลักอนามัยเหมาะเป็นอย่างมากครับสำหรับร้านขายไก่ ที่ต้องการจะประหยัดพลังงานในยุคน้ำมันแพงอย่างนี้ครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน